คุณผู้ชมค่ะเนื่องในวันพืชมงคลนี้นะคะเตยก็จะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้เรื่องการเกษตรค่ะที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดปทุมธานีเนี่ยแหละค่ะแต่ก็แน่นอนนะคะว่าเตยไม่ได้มาคนเดียวค่ะเตยมากับ DJ C7 จากคลื่น C 97.5 FM ค่ะสวัสดีค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมไงกับการมาเรียนรู้เรื่องการเกษตรแล้วก็วันพืชมงคลคะ
ก่อนอื่นก็ไม่ได้ผมคนเดียวครับมากับน้องๆว่าไงครับวันนี้พร้อมกันไหมครับ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการค่ะคุณจารุรัตน์จงพุทธศิรินะคะให้เกียรติมาเป็นวิทยากรพิเศษด้วยค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราให้ท่านผอ.เชิญนำไปดูพิพิธภัณฑ์กันเลยดีกว่าเนาะไปเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเหล่าดีเจซีเขาก็กำลังเรียนรู้เกี่ยวกับวันพืชมงคลอยู่แล้วค่ะและทางด้านหลังนี้นะคะก็เป็นขบวนพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญค่ะซึ่งก็เป็นพระราชพิธีที่สำคัญอีกพระราชพิธีหนึ่งของวันพืชมงคลค่ะ
อยากทราบอะครับว่าพระราชพิธีพืชมงคลกับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนี้แตกต่างกันยังไงอะครับ
ทั้งสองพิธีนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องกันนะคะ ในส่วนของพิธีพระราชพิธีพืชมงคลนะคะ เป็นพิธีพุทธนะคะจะประกอบพิธีที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะก็จะนำพันธุ์ข้าวนะคะจากแปลงนาทดลองในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดานะคะเข้าไปแล้วก็มีพันธุ์พืชพันธุ์ข้าวที่สำคัญอีกมากกว่า 40 ชนิดนะคะในหลวงจะทรงอธิษฐาน นะคะขอให้การผลิตของเกษตรกรในประเทศในปีนี้อุดมสมบูรณ์ส่วนพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะก็จะเป็นพิธีพราหมณ์นะคะและจะประกอบพระราชพิธีที่ท้องสนามหลวงซึ่งทั้งสองพระราชพิธีนี้จะมีความสำคัญกับประเทศไทยมากเพราะว่าประเทศไทยของเราเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะเราถือว่าการทำพระราชพิธีเหล่านี้เนี่ยพระมหากษัตริย์หรือในหลวงเราทรงมาเป็นประธานในการประกอบพิธีก็จะทำให้เป็นขวัญกำลังใจกับประชาชนนะคะ
โอ้โหทฤษฎีเป๊ะกันขนาดนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อเนื่องกันด้วยภาคปฏิบัติเลยแต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าพวกเราเนี่ยจะไปทำอะไรกันต่อ
ครับ
ไปเลยไปเลยค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะหนุ่มๆทั้ง7คนเขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากันพร้อมแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดำนากันค่ะ
วิธีการดำนาเนี่ยคือเราต้องอุ้มต้นกล้าไว้ด้านอะไรนะเสียงอะไร คือเราต้องอุ้มต้นกล้าไว้ด้านซ้ายมือ แล้วมือขวาเนี่ยหยิบมาทีละต้น แล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งเนี่ยปัก แต่เราต้องปักโดยการถอยหลังครับ ถอยหลังเรื่อยๆ ปักเรียงกันตรงๆ เขาบอกมา
มันจะเหยียบเข้า
อ๋อเพราะเขาจะเหยียบข้าว นั่นแหละ เราก็ต้องห่างกันประมาณ 25 ถึง 30 เซน
และนี่ก็คืออีกเสียงหนึ่งนะคะ ของคนรุ่นใหม่ที่ไม่ละเลยวันสำคัญอย่างวันพืชมงคลค่ะ วันนี้เตยแล้วก็ดีเจจากซีด 97.5 FM ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ